พลังความสามารถสไตล์การต่อสู้ของกลุ่มโจรสลัดผมแดงที่มีการโชว์ออกมาในวันพีซเดอะมูฟวี่ฟิล์มเรดที่เรารอกันมา 20 กว่าปีเนี่ยแหมได้มาโชว์ของกันในเดอะมูฟวี่สักทีนะครับผมอาจจะมีใครใช้พลังอะไรกันบ้างเรามาฟังกันดูในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channelครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงความโหดความแข็งแกร่งสเกลพลังสไตล์การต่อสู้ของกลุ่มโจรสลัดผมแดงในวันพีซเดอะมูฟวี่ฟิล์มเรดนะครับผมก็ถึงแม้ว่าจะมีฉากสู้มาแบบสั้นๆนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเราพอที่จะรู้สไตล์การต่อสู้ แล้วก็พอที่จะรู้สไตล์การต่อสู้ของบางตัวละครบ้างนั่นเองนะก็เดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันนะครับผมเอาเท่าที่จำได้นะเพราะว่า เราไปดูในโรงเนี่ยเหตุการณ์การต่อสู้ก็มันก็ผ่านไปรวดเร็วเสียเหลือเกินนะเราก็จะพูดเท่าที่จำได้กันแล้วกันนะอย่างพลังความสามารถของแชงค์นะครับที่เราเห็นเลยเนี่ยวิชาดาบของแชงค์นั้นจะมีความพิเศษตรงที่แชงค์นั้นสามารถทำให้ดาบของตัวเองเนี่ยติดไฟขึ้นมาได้ครับซึ่งก็จะไปคล้ายๆ feel คล้ายๆกับคิเนมอนเหมือนกันนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครยังจำหัวหน้าหน่วยของกลุ่มหนวดขาวได้ฟอสซ่านะครับผมดาบของแชงค์มันก็จะแบบเป็นเปลวไฟลุกท่วมทั้งดาบนะครับผม feel คล้ายๆประมาณนั้นเลยนะก็เป็นสไตล์การต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์ของแชงค์อย่างหนึ่งนะครับเรื่องความเร็วครับผมแชงค์เองนี่ก็เร็วจัดๆนะครับมันจะมีฉากที่แชงค์เนี่ยได้มีการเผชิญหน้ากับคิซารุนะครับชายผู้มีความเร็วแสงนะครับผมปรากฏว่าคิซารุเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะใช้ความเร็วแสงนะครับแต่ปรากฏว่าก็หนีแชงค์ไม่พ้นนะแชงค์เนี่ยแม่งตามความเร็วแสงของคิซารุได้ครับคือคิซารุเนี่ยแม่งแวบไปแวบมาแล้วรู้ตัวอีกทีเนี่ยแชงค์แม่งตามไปอ่ะเอาดาบจ่อคอคิซารุอ่ะฉากนี้แบบแม่งโคตรสุดอ่ะจริงนะ คือมึงเร็วแบบน่าเซอร์ไพรส์มากครับผมแชงนะเพราะฉะนั้นครับถ้าพูดถึงเรื่องความเร็วเองแชงเองก็ต้องบอกว่าไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะแต่จริงๆต้องบอกว่าแชงเองเนี่ยมันมีความสามารถที่หลากหลายนะครับผมว่าไม่ใช่แค่ความเร็วของแชงอย่างเดียวนะผมในการที่แชงเนี่ยสามารถตามทันคิซารุได้นะมันก็ต้องพูดถึงฮาคิสังเกตของแชงด้วยนั่นแหละครับผมเป็นระดับจักรพรรดินะครับฮาคิสังเกตขั้นสูงนะครับเพราะฉะนั้นครับนอกจากความเร็วที่ตัวแชงเองมีนะครับตัวแชงเองเนี่ยน่าจะพอคาดการคาดเดาการเคลื่อนไหวล่วงหน้าของคิซารุได้นะเพราะฉะนั้นต่อให้คิซารุนั้นมีความเร็วแสงนะครับผมแต่พอเผชิญหน้ากับแชงที่พอจะคาดเดาการเคลื่อนไหวของศัตรูได้หรืออ่านการเคลื่อนไหวของศัตรูล่วงหน้าได้นะครับตัวคิซารุเองต่อให้มีความเร็วแสงนั้นครับมันก็เป็นความเร็วที่ไม่ได้มีความได้เปรียบแชงอะไรแต่อย่างใดนะครับส่วนเรื่องฮาคิราชันครับฉากนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สุดเบอร์ที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับ The Movie Film Red นะครับ ตัวแชงเองเนี่ยที่ต่อสู้กับจอมมารแล้วก็มีสภาพที่ก็เรียกว่าสะบักสะบมไปเล็กน้อยถึงปานกลางอะไรแบบนี้นะครับสภาพก็ไม่ได้เต็มร้อยอยู่แล้วนะ ในตอนนั้นเองเนี่ยแชงค์ต้องการที่จะปกป้องอุตะนะครับแต่ก็จะมี2พลเรือเอกนะครับที่เหมือนกับว่าอาจทำท่าทีจะมาต่อสู้กับแชงค์จะมาช่วงชิงอุตะนะครับก็จะมีทั้งฟูจิโทระนะครับแล้วก็คิสรุด้วยนะแต่ปรากฏว่าแชงค์นั้นครับพูดออกมาด้วยคำพูดที่ทรงพลังนะครับว่าเฮ้ยนี่คือลูกสาวของฉันเว้ยถ้าเกิดว่าอยากจะมาชิงลูกสาวของฉันนะก็เตรียมตัวตายแล้วก็เข้ามาได้เลยครับพร้อมกับปล่อยฮาคิราชันที่แบบแม่งสุดเวอร์วังอลังการออกมานะครับฮาคิราชันของแชงค์นั้นครับทำให้กองทัพเรือนั้นสลบสลายกันไปหลายต่อหลายคนครับแม้แต่ระดับพลเรือโทบางคนยังไม่สามารถทนต่อฮาคิราชันของแชงค์ได้เลยครับผมระดับพลเรือโทยังร่วงคิดดูเลยกัน แล้วระดับพลเรือเอกนี่คือพอเห็นฮาคิราชันของแชงค์เข้าไปนี่ก็แบบมีชะงักนะครับผมแล้วก็แบบตกใจนะครับว่าโอ้โหนี่เหรอเนี่ยพลังระดับฮาคิราชันของสี่จักรพรรดินี่มันรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอและปรากฏว่าระดับพลเรือเอกนะครับพอเห็นแชงค์ขู่ไปแบบนั้นเนี่ยก็ไม่เอาและไม่สู้แล้วนะครับผมถอยดีกว่านะครับตัวฟูจิโทระเองเนี่ยมันก็แบบถอยแบบหล่อๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะแบบก่อสงครามกันในขณะที่แบบมีประชาชนอยู่แบบนี้เนี่ยมันก็ไม่เหมาะไม่ควรนะประมาณนั้นครับส่วนทางด้านคิซารุเองเนี่ยไม่ได้พูดอะไรนะครับแต่ว่าตัวคิซารุเองเนี่ยก็ล่าถอยไปด้วยเหมือนกันนะซึ่งต้องบอกว่ามันก็เป็นการถอยแบบไว้เชิงของระดับพลเรือเอกนะครับผมเอาเข้าจริงนะระดับพลเรือเอกถ้าไปบวกกับแชงค์ผมว่ายังไงก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับผมแล้วเจอแชงค์ขู่ขนาดนั้นมันก็ต้องถอยอยู่แล้วครับผมชิ่งหนีดีกว่านะถ้ารู้ว่าแชงค์เอาจริงแล้วก็แบบพร้อมจะฆ่าระดับพลเรือเอกนะผม ขอไม่เอาดีกว่าขอไม่เสี่ยงดีกว่านะคือการถอยของพลเอกแล้วก็เอาประชาชนมาอ้างว่ากลัวว่าประชาชนจะโดนลูกหลงอะไรพวกนี้มันก็คือข้ออ้างดีๆนี่แหละนะครับผมเพราะว่าย้อนไปก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับตัวคิสรุเองเนี่ยมันแทบจะฆ่าประชาชนแล้วเข้าใจไหม คือมันกำลังจะฆ่าประชาชนนะครับเพื่อที่จะหยุดยั้งอุตะให้ได้นะครับแต่พอเนี่ยเห็นแชงขู่นะครับผมก็แบบกลัวเสียฟอร์มก็เลยนะทำทีเป็นว่าถอยดีกว่าไม่อยากจะให้ประชาชนโดนลูกหลงนะครับผมแต่เข้าจริงแล้วก่อนหน้านี้มึงยังจะฆ่าประชาชนอยู่เลยอะเข้าใจไหม นะคนต่อมาครับผมยาซบครับโอ้โหยาซบนี่เป็นอะไรที่เด็ดมากนะฮะถือว่าเป็นคนที่ได้โชว์ของโชว์ความสามารถลองลงมาจากแชงค์เลยก็ว่าได้นะสำหรับความคิดผมนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีฉากที่แบบโชว์เหนือของยาซบอะไรประมาณนั้นครับคือในตอนที่จะต่อสู้กับจอมมารนะครับผมก็คือมันจะมี2มิตินะถูกไหมครับมิติของอุตะเวอร์นะครับแล้วก็มิติของโลกแห่งความเป็นจริงนะไอตอนนั้นเนี่ยคาตาคุริเขามาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมองเห็นโลกอุตะเวอร์ได้นะครับผ่านการเชื่อมต่อกับบลูเล่ครับผมแต่แชงค์บอกว่าเฮ้ยอย่าคิดว่าตัวเองแบบว่าเป็นผู้ใช้ฮาคิสังเกตเพียงคนเดียวดิวะของฉันก็มีเว้ยซึ่งปรากฏว่าคนที่ใช้ฮาคิสังเกตได้แบบโหดจัดๆเลยเนี่ยนั่นก็คือยาซบนะครับและปรากฏว่าในการที่จะประสานงานโจมตีแล้วก็เชื่อมต่อกันในการโจมตีให้มัน match กันนะครับผมก็จะเป็นทางด้านยาซบซะส่วนใหญ่เลยครับที่เชื่อมต่อกับอุซปแล้วก็ทำให้การโจมตีแบบ combo นั้นผ่านไปได้ด้วยดีครับก็เหมือนกับเรียกว่าไงเหมือนกับเป็นการอวยฮาคิสังเกตของยาซบเหมือนกันนะครับว่าอาจทำได้ดีกว่าคาตาคุรินะครับ สามารถเชื่อมต่ออีกมิติหนึ่งได้มีประสิทธิภาพมากกว่าคาตาคุริครับเพราะว่าตัวยาซบเองเนี่ยก็แบบว่าเหมือนกับเป็นตัวสั่งการหลักๆเลยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับอุซปได้ทำให้การโจมตีแล้วก็การโค่นล้มจอมมารนั้นครับเป็นไปได้ด้วยดีนะอีกคนหนึ่งที่มีการโชว์ของแต่ผมรู้สึกว่าโชว์ของแบบน่ารักน่ารักอ่ะก็คือลัคกี้ลูนะหนึ่งในผู้บริหารระดับสูงของกลุ่มผมแดงครับคือตัวลัคกี้ลูเนี่ยเขาจะทำให้ตัวเองแบบหมุนตัวเองเป็นแบบกลมๆนะครับผม คล้ายๆลูกโบลิ่งแล้วก็โจมตีศัตรูครับซึ่งพลังลักษณะนี้เนี่ยจะมีการอธิบายในหนังสือเล่ม 4,000 ล้านด้วยครับซึ่งในเดอะมูฟวี่คือตัวลัคกี้ลูเองไปก็โจมตีก็คือแบบมันกระโดดขึ้นแล้วก็หมุนตัวเองควงสว่านตัวเองแบบหมุนไปข้างหน้าคล้ายๆลูกโบลิ่งแบบกลมๆเลยนะกลมๆเลยแล้วก็พุ่งไปโจมตีศัตรูอะไรประมาณนั้นครับผมซึ่งผมรู้สึกว่า <laughs> ทำไมท่าโจมตีมันน่ารักจังวะ <laughs> ท่าโจมตีน่ารักดูบ้องแบวมากเลยนะผมมึงเป็นระดับแบบผู้บริหารกลุ่มผมแดงทำไมท่าโจมตีมึงดูแบบมันดูแล้วไม่ได้น่ากลัวน่าเกรงขามหรือจะทรงพลังอะไรสักเท่าไหร่ <laughs> ออกแนวน่ารักน่ารักนะแล้วคือในวันพีซฟิล์มเรดที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเห็นนะถ้าดูไม่ผิดนะมันเป็นร่างเนื้อธรรมดานะไม่ได้มีการเคลือบฮาคิสีดำด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นการโจมตีที่น่ารักดีนะไม่ใส่ฮาคิให้เราเห็นด้วยคือถ้าเกิดว่าหมุนตัวเป็นกลมๆแล้วแบบมีฮาคิแบบคลุมตัวเป็นแบบสีดำเข้มๆทะมึนทะมึนดูน่าเกรงขามหน่อยอ่ะมันยังพอดูทรงพลังหน่อยอย่างนี้ใช่ไหม แต่คือในฟิล์มเรดเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่สีดำให้กับตัวลัคกี้ลูนะครับผมผมก็เลยรู้สึกแบบเป็นฉากน่ารักน่ารักขำๆอะไรของลัคกี้ลูอะไรไปนะส่วนเบนแบ็กแมนครับก็จะมีฉากที่เขาเนี่ยใช้มือของเขานะครับในการรับกระสุนนะครับโดยตอนนั้นเนี่ยจะใช้มือนะครับเคลือบด้วยฮาคินะครับผมแล้วก็ใช้มือนั้นครับป้องกันกระสุนไม่ให้กระสุนนั้นครับผมไปโดนพวกชาวบ้านนะครับ Howling Gap ครับเราจะเห็นว่ามันมีฉากที่เขาแบบ คล้ายๆแบบปล่อยเสียงออกจากปากเสียงคำรามออกจากปากที่แบบมันเหมือนกับเป็นการปล่อยแสงอะไรประมาณนั้นด้วยนะส่วนไลจูดเนี่ยครับเราจะเห็นว่าเขาใช้กระบองที่เป็นกระบองสายฟ้านะมันจะมีแบบสายฟ้าสีเหลืองๆแล้วก็แบบเหมือนมีฮาคิสีดำลายล้อมกระบองอีกด้วยนะก็น่าจะเป็นแบบสายฟ้าผสมผสานกับฮาคินะในการที่จะโจมตีศัตรูนะครับผมเท่าที่เห็นแวบๆนะ โอเคครับผมประมาณนี้ครับเท่าที่พยายามจับสังเกตได้นะครับผมที่ไปดูในโรงมานะแต่ละคนเนี่ยก็โจมตีกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับผมโชว์พลังกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับแต่แน่นอนครับว่าตัวแชงค์เนี่ยก็จะโชว์ความสามารถที่มันดูโดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึงนะครับผมคือโชว์ของแล้วมันแบบดูทรงพลังดูมี power ดีนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือการสรุปพลังของเหล่ากลุ่มโจรสลัดผมแดงในวันพีซ เดอะมูฟวี่ฟิล์มเรด เท่าที่ผมจำได้นะครับผม ต้องวงเล็บด้วยนะว่าเท่าที่เราจำได้นะเพราะว่าฉากต่อสู้มันไวไวเหลือเกินนะอ่ะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับและเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ